ยังนะ Light up the candle
โอ้ยอะไรอ่ะ
แคน
อะไรที่ได้เวลาหนีผีอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ไปจุดเทียน
นี่เทียนเราเนี่ยสี่
เนี่ย
ห้าคนเนี่ย
สี่เล่มเนี่ย
ห้าคนเนี่ย ห้าแท่ง
โอ้โหดูห้องน้ำดิ โคตรโสโครกเลย
เฮ้ยมีหลอดอะไรด้วยมีหลอดอะไรด้วยมีหลอดอะไรด้วยเราจะเวลา
Replenish your oxygen ที่นี่อากาศเบาบาง ใช่
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าถ้าออกซิเจนหมดคือตายหมดเลย
ดานเทียน
เฮ้ยผี
หลอดออกซิเจน
อะไรอะ
ผีข้างหน้ามี
คืออะไร อ๋อสีเทียนเหรอ
เทียนยังไม่เจอเทียนเลย
เห็นจุดข้างหน้าเห็นจุดแดงข้างหน้าบ้านจุดแดงข้างหน้าที่เป็นจุดอะไรสักอย่างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
เดินตามนั้นไป
มันไม่มีเสียงแล้วเรายังไม่เจอผีแม่งไก่อาจจะไก่ก็ได้
เฮ้ยพี่กูเจอ อะไรวะ
ปะการัง
ไม่ใช่ปะการัง
เสียงผี
เสียงผีหมายความไง
เสียง อันนี้ผีพี่สาว
ไอ้เหี้ย
ไอ้อ้อมกอดอุ่นนี่หว่า
เอ้ย
เอากอดอุ่นแม่เลย
ชุบเพื่อน
เอาตายเลย
เอาชุบเพื่อนได้เหรอ
ไม่ได้ ระวัง
ตายเอาเพื่อนตาย
ชุบได้เปล่าชุบได้ดิ
เฮ้ยพี่แต่ถ้าแบบล้มทีนึงคือออกซิเจนหายไปเลย
มันแคมป์อ่ะมันแคมป์อ่ะ
มันไม่ทำอ่ะโอ้ย
มันแคมป์อ่ะมันแคมป์อ่ะ
ไอ้หน้าเกลียดไอ้อ้วนไอ้ควยไอ้นางนิ่งนิ่งนิ่ง
มันแคมป์มันแคมป์ไปยัง
ยึดตูฉันสิแฮร์รี่ยึดฉันเลย
มันแคมป์อ่ะกูทำอะไรไม่ได้เลย
ผมคลานไม่ได้อะพี่ลาก่อนโลกเลยอะ ใครก็ได้รอดที่ใครก็ได้ไปแล้วมั้งไม่ดีเสียงอะไรเลย
โอ้โหช่วยอย่าง
ช่วยทีพยาบาล
เจอเทียนไหม
มา
ไหนอะ
มาเดินมา
เข้ามาเข้ามา
ในออกซิเจนในออกซิเจน
เฮ้ยนั่นมัน เอ้า
อ้าว
เอ้า
แขนยาว ไอ้คู่เลยเหี้ย
โดนไฟลนตายเหรอ
ไม่อะมันแค่เข้ามันเดินแค่เดินเข้ามาแล้ว
เจอถังออกซิเจนอะไม่รู้ว่าใส่ออกซิเจนได้หรือเปล่า นี่ลิฟต์เหรอลิฟต์เปล่าอ๋อนี่กดลิฟต์ อย่าบังดิ เอากูโดนเอากูโดนไอ้ที่กูโดนคาลิฟต์กูโดนคาลิฟต์
เอา
โดนลิฟต์หนีไปสัตว์ก็ได้
ตายหมดเลยเหรอตายหมดเลยเหรอ
เหลือกูคนเดียวเหลือกูคนเดียวพี่เหลือกูคนเดียวพี่ผม rescue
กูโดนคาลิฟต์ฮัลโหลช่วยด้วย
โดนลิฟต์หนีบตายหมดเลย โดนลิฟต์หนีบโดนลิฟต์หนีบโดนลิฟต์หนีบ
ออกซิเจนจะหมดแล้ว
ออกพี่ออกพี่จะช่วยเพื่อน
เทียนอยู่ข้าง
เดี๋ยวดิ
ตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้ย
โอ้ยนี่มัน Backroom หรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยมาเป็นชั้นๆเลย
ไอ้พี่น้องพี่เดียนี่
นี่ไงเจอเทียนแล้ว
ไงพี่ไงเพื่อน
แคมป์
จุดแล้วหนึ่งอันโอ้โหอีกหลายจุดเลยว่ะ รูปดวงตาเอามันแคมป์ว่ะชิบหายแล้วไปไงอ่ะอ้าวแล้วกูไปไงอ่ะ
พี่รอหน่อย
ไม่ใช่ว่าถ้าออกซิเจนหมด แล้วก็เด้งแล้วก็โดนเตะออกเกมนี่คือต่อยนะ
เลิกเล่นเลย
เอาเชี่ย
เลยนะ
ไปนั่งยองๆดิ
ในจังหวะนั้นเองเราก็ค่อยๆเหลี่ยมเตอะโอเคพี่เข้ามา
เสียนใช่ไหม
อ๋อที่มันจุดแดงๆคือเทียน
ใช่
กูแล้วเข้าลิฟต์แล้วจี
กาดเนี่ยอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆไปพี่
เฮ้ยมันมองไม่เห็นเปล่ามันอาจจะฟังเสียงไม่ได้ก็ได้
ไม่มันยังไม่ล่าใครมันยังไม่ล่าใครพี่เรานี่ในลิฟต์คือ safe zone พี่ยกเว้นถ้าเรายื่นแขนออกไป
หรือว่าเราห้ามวิ่งวะมันอาจจะได้ยินเสียงวิ่ง
ลองไหม
มันตาบอดนะพี่มันตาบอดนะ
ๆต้องลง
ใช่มันตาบอด
พี่อยู่นี่เองอยู่เดี๋ยวไป
บอกนะว่า
ออกไปกันแล้วสองคน
พี่จะไป
เดี๋ยวกูไป
พี่เดี๋ยวพี่ฟัง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปฟังคอยฟังไปเดี๋ยวกูไปเอง
เดี๋ยวอุ้ย
อีกอันเดียวอันเดียวเร็วด่วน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 
มัน
ด่วนด่วนด่วน
เจอกูมันเจอกูกูโดนกูโดนกูโดน
โอ้โหมันโอ้
แต่เทียนน่าจะไม่ดับ
เริ่มสุดไม่ทันละ
ไม่มันเห็นได้พี่มันเห็นได้กูย่อไปก็ได้มันโดน
ต้องมีใครมาช่วยกูในห้องอ่ะต้องให้ผีไปตรงนู้นก่อนอ่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเดี๋ยววิ่งไป
เฮ้ยผีมาห้องกูผีมาห้องกูไอ้เหี้ยนี่มันฉลาดว่ะผีฉลาดเกิน
รอก่อนกูไปช่วยมึงเอง
เอาพี่เดียอ๋อออกซิเจนหมดตายเหรอ
พี่เจไป
กูไปเอาไม่เดียนตัวพับไปไม่ใช่ตัวพับแล้วอ่ะ
ออกซิเจนหมด
ก็ช่วยสิช่วยช่วยช่วยสิ
ชุบไม่ได้มันนี่เลย
เดียนตัวพับ
มากับกูหน่อยคนนึงมากับผมหน่อย
ออกซิเจนกูหมดแล้วเพื่อน
รอไว้นะ
เออตาย
กูมา
โอ้ยตายแล้วตายเลย
เอ้า
ใช่แล้วตายเลย
อ้าวเหลือสองคนต้องจุดอีกจุดอีกจุดอีกเทียนนึงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เทียนไปแล้ว
หันเจหันเห็นเจหันซ้ายเจหันซ้ายเจหันซ้ายเจเห็นไหม
เฟสสองยังมีเฟสสองอีกเหรอ
เฟสสองหกอัน
ขอร้อง
ดิวดิวแบกอยู่ดิวแบกอยู่
เพื่อนพี่จะตายอ่ะยัง
ยัง
เดี๋ยวตาย
เทียนข้างๆลิฟต์อะเทียนข้างๆลิฟต์อะไปจุดดิ
เออเทียนอยู่ข้างๆลิฟต์อะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันโอมันโอมันโอมัน
ออกซิเจนกูหมดตาย ใช่ไหม เนี่ย
ถ้างั้นเราก็ต้องทำอะไรก็ต้องรีบแล้วแหละไอ้ที่มันยากว่ะ part เนี่ย
ตัวพับ
chapter เนี่ย
เหลือใครเหลือคนที่เด็ด
เหลือคนที่เน็ตกากที่สุด
เย้ย เอาละนะพี่นะ
เอาแล้ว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 ตัวแบกมาแล้วดูวิ่งดูวิ่ง
เอ้า ไปทำไมมันช่วยไม่ได้ไปทำไม
เฮ้ยเขาวิ่ง เขาวิ่งเขาตายแล้วเขาวิ่งเขาวิ่งมาตาย และเขาก็วิ่งอีก
เวลาพี่ตูม
เทียนอยู่ข้างๆนั่นแหละ
แล้วเขาก็วิ่งอีก
มันจุดแล้วนี่
เขาได้ตายท่าจุดเลย
หัวจุ่มเกียร์เลย
มาแล้วมาแล้วอีตายหมด
เฮ้ยหัวจุ่มเลย
โอ้กูจะแบกให้หน่อยแม่งไม่ให้กูโชว์ skill สัตว์
โอ
โอ้
ไอ้เจ๊ก
เอ้ยมัน เดี๋ยวชัดเลยนะ
เดี๋ยวกูวิ่งไปทางนู้นฮะ
มันก็ได้อยู่อุ้ยร้อน
แล้วทำไมเราไม่ใช้
ไม่ต้องห่วงนะพี่
ดิวงั้นดิวเข้านะ
เดี๋ยวกูวิ่งไปจุดให้
พยายามเข้า มันยังไม่มา มันยังไม่มีตัวตนไม่ต้องห่วง
จุดได้หนึ่งอันจุดได้หนึ่งอัน
มันยังไม่เห็น อีกอันหนึงอยู่ไหนวะโอ้
มันย้อนกลับมายัง
มันย้อนกลับมาแล้วมันมาตรงลิฟต์แล้วมันไม่ไปลงลิฟต์มันผ่านไปแล้วมันไปหาพี่
ใช่กูตาย กูวิ่งเข้าชาร์จใส่อ่ะเฟี้ยวปะล่ะ
ไม่อะไม่เฟี้ยวเลย
ไม่มัน bug มัน bug มัน bug มัน
แล้วเป็นการกระทำที่โง่มาก
bug มัน bug กูทำให้มัน bug กูทำให้มัน bug ฮัลโหล
เอ้า
เอาเลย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 กูทำให้มัน
แล้ว
bug กูทำให้มัน
มันล่าใครอ่ะ
bug มันไม่ได้ล่ามัน bug มัน bug ติดตัวพี่ ไอ้มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มาหากูนี่ไงไอ้เหี้ย
จะบอกนะเทียน
มองไม่เห็นกู
มาหากูนี่แหละ
อย่างอื่นแม่งอยู่ชั้นบนน่ะ
เฮ้ย
มีชั้นล่างกับชั้นบนกูว่านะชั้นบน
พี่ เฮ้ยจะไปช่วย
อ๋อตามันอยู่นี่ตรงมือ
พี่
ว่า
พี่ตูมอย่านะ อย่านะ อย่าเสียงนะ อย่าติ่งนั่งๆนะ
ตูม ตายตูมตาย
อย่าบ้าบินนะ
เฮ้ย คิดเป็นมิตรจะเอาตาย <laughs> แต่จะบอกเป็นมิตร <laughs> ตายอย่างสโลว์
ตายแบบเด็กกระจอกเลย
ตายอย่างสโลว์
ก็ไปช่วยเยี่ยครูได้แล้วสัตว์นิดเดียวเอง
ตายอย่างสโลว์
แล้วกูทำไงอ่ะ
ไปชั้นสอง
พี่เดีย
เราต้องมา
สนใจช่วยโลก
รอพวกกูตายรอพวกกูตายแล้วก็ไปชั้นสอง
สนใจช่วยโลกใบนี้ไหมพี่ เดียสนใจช่วยโลกใบนี้ไหม
มันต้องมีคนไปชั้นสองอ่ะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยชั้นแรกอ่ะ
เอ้า เกิดมากูโดน jump scare ตายเลย อ่ะตายหมดเลย
เอาตามมาเลยเหรอ
ใช่ขึ้นมาแล้วโดน พี่เดีย ช่วยที โอ้ยที
ไม่งั้นเราก็ต้องแยกอ่ะก็ต้องมี
ชั้นล่างเดินมาทางฝั่งขวาแล้วก็ห้องซ้ายมือห้องซ้ายมือจะมีเติมออกซิเจน
ชั้นสองมันอยู่ชั้นบนกันหมดแล้วตอนนี้ต้องทำอยู่ชั้นบน
อันนี้คือตอนนี้พวกเรานอนรอความตายใช่ไหมนนท์
ใช่กูตายแล้ว
กูรอแป๊บนึงกูกำลังกั้นหายใจอยู่
มึงเดินข้ามมาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยโง่ พี่เดียว สามารถปะ สามารถปะทั้งสองคนอ่ะ
โง่ ไอ้โง่
จะบอกนะว่าเราต้องเดินไปหลังลิฟต์อ่ะ เพื่อไปจุดเทียน
แก๊สเติมแก๊ส
เติมแก๊สก็นั่นไงหลังลิฟต์อ่ะเห็นปะรูปดวงตา
เติมไง
ตรงนี้เลยอ่ะ
เติม
กด E
ใจปะสนใจบ้าบินปะสนใจวิ่งมาปะ
ไปดิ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 เจ
เอาเดี๋ยวดิ
เจไปดิ
หนึ่ง สองสามเอ๊ะ
ไว้ใช่มันมาอีกทางนะ
เจะเติมเร็ว
เฮ้ยเจรอดเจรอดเจรอด
โคตรฟูทิ้งนัง
เฮ้ยเฮ้ยวอ
ดับดับดับมันดับมันดับ
ฟักยู
มันดับ
แอมด้วย
นี่ไงโอ้1 ทับ 8ไอ้บอกนะว่าคือมันมีเวลาในการจุดอ่ะ
นี่เฟสสามนี่เฟสสามเฟสสาม
เราควรตายไหมพี่เราควรตายไหมเราควรตายไหม
ไม่ไปอยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่างเจไปข้างเอ้ยมันมีชั้นสามด้วย
ใช่ดิวแต่ว่า
เจ้า
มันมีชั้นสามด้วยฮัลโหลเจไปเลยนะ เจไปเลยเจไปเลยเจไปชั้นสามเลย
โอ้ออกซิเจนหมดแล้ว
ไปชั้นสามเลยไหมพี่เดียเผื่อมีแก๊สลองไปดูก่อนไหม
โอ้ชั้นสาม
แต่ละอันอยู่ยังไกลเลยเวน
ดิวเดี๋ยว พี่ดิวให้
ไม่มีเติม
ดิวถอย
ไม่มีปุ่มไม่เติมไม่เกมจอ จออีกแล้ว
พี่ดูให้ดิพี่ดูให้
เฮ้ยผมไม่เห็นพี่เดียเกิดอะไรขึ้นวะ
อยู่ชั้นหนึ่งกันหมดเลย
ไปวิ่งไปวิ่งไป
โอ้
ไปเลยเจในอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไรล่ะพี่ตัวควายเลย
มากไหมวะ
ไปเลยเจ อาจจะไม่ทำอะไรก็ได้นะค่อยๆจุดค่อยๆจุดค่อยๆจุด
ติ๋งนังนังตังนิ่ง
อ๋อที่เราอยู่คือชั้นสูงสุด
ไม่มันมีชั้นหนึ่งชั้นสาม
ชั้นสามไหมครับมันไม่มีปุ่มมันขึ้นอ๋อปุ่มขึ้น
มีอยู่หลังลิฟต์อยู่หลังลิฟต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้ เย้
เฮียวิ่งอย่างเร็วเลย
แล้วเมื่อไหร่กูจะเกิดวะ
ไม่ใช่เจไม่ลงลิฟต์นะเว้ย
เริ่มไปสามใช่ไหม
เดี๋ยวกูไปชั้นบนนะ
แปดอันแปดอันขอร้องแปดอันแปดอันเออ
ไม่ได้วะ
ใครก็ได้มาชั้นบนกับผมหน่อย
นี่ไงพี่ไปชั้นบน พี่รออยู่ในลิฟต์พี่รออยู่ในลิฟต์
หน้าหีหน้าหี หน้าผีหน้า มันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
งง
กูเห็นไอ้เจ๊มันลงมา กูเห็นไอ้เจ๊มันลงมา
ช่วยกู
วนไปแล้ววนไปแล้ววนไปแล้ว
หนูกดฟิวไม่ได้หนูตัวตี้ไปอ่ะตัวเอ้ยตัวตี้ตัวเตี้ยไปอ่ะ หรือว่าเป็นไฟ
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว กูไปกัน กูโดนตลอดเลยเหี้ย เป็นเหี้ยเลยนักหนาตัวกูขาว
โอ้ยทำไม บุกสองนาน
ตัวกูแค่ขาวเอง มึงเลสิตเหรอ
มาอย่าออกมาอย่าออกมา ยืนอยู่ตรงนั้น
ก็กูไม่รู้อ่ะพี่มันอ่ะ ชุบดี
ไม่เติมฟิวไม่ได้วะ
อีก8 อันใช่ไหม
มาที่ลงชั้นล่างกัน
แยกทางกันนะแยกทางกัน
คนกูจะไปชั้นบนเนี่ยกูรอคนมาอยู่
ตัวรอดไปทางซ้าย
กูอยู่ชั้นกลางแล้ว มีใคร
ขวาไปซ้ายแล้วกัน
อันเดี๋ยวกูไปเลยแล้วกันไม่รอละ
ไงเพื่อน
ไม่ใช่หรอกกูออกซิเจนหมด
ไปก็ได้ไปช่วยจุดฝั่งนู้นที
มีใครมาชั้น3ยัง
มีทุกคนแทบจะมาทุกคนมาชั้นล่างหมดเลย
โอ้โห
อย่ามาดิ
มีกูคนเดียวใช่ไหมชั้น3
ไอตัวดำ
ไอ้ดำ
ไอ้ดำมาแล้วไอ้ดำเดี๋ยวพี่เข้ามาเข้ามา
ตูมทำไร
ทำอะไรอะตายโดนผีจับ
กูตายชั้น3
ก็คือบอกให้ถอยมาตั้งนานแล้ว
ไม่นะ
ไม่นะตายชั้น3
ถอยมาถอยมา
ทุกคนฝากชั้นนี้ด้วยนะ
ไม่มัน
จะไปชั้น3
กูทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้มันเจ้าหน้ากล้องมันบั๊กอะตอนนี้คือกล้องมันบั๊ก
เดี๋ยวเราปิดประตูอัด
ผมจะไปชั้น3ผมจะไปชั้น3
ผมจะ
พี่ตู่
ไอ้
อะไร
อะไร
เดี๋ยวเอา
ตอนนี้ของพี่ไม่มีผีมารีบชุบพี่เลยด่วนๆ
กูจะไปชุบพี่หลีกไป
ไป ใครจะไปชั้น3ก็ไปเดี๋ยวไปชั้น2เอง มั้ง
เจมายังเจ
ประตูไม่เปิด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  มันต้องมีคนกดลิฟต์อ่ะ
SOS ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ขอร้องต่อพระเจ้าเลย
อยู่ตรงนั้น
ไม่ตายอย่างเงี้ยไม่ตายได้ไง
คือตายคน ไปช่วยยังไงเลือกที่ตายได้ถูกมาก เข้าหลังช่วยตายไกลๆ
โคตรเหี้ยเลยพี่โคตรเหี้ยเลย
เอาอะไรมาดิ
มึงจะรู้ไปอย่างนี้เลยเหรอ พี่ผมว่าควรวางแผนกันใหม่พี่นี่ไม่ใช่ที่ที่ดี
กูจะตายแล้วไม่เป็นไรกูจะตายแล้ว หุย หุยรถแรง รถอย่างแรง
บ้านกู
คิว
เก้าอ่ะ
เดี๋ยวไปนะ
จริง
อย่างที่บอกคือต้องมีตัวชั้นสองชั้นหนึ่งอ่ะไอ้ชั้นแรกชั้นกลางอ่ะหนึ่งคนชั้นล่างสองคนชั้นบนสองคน
หมู มันเหลือแค่ตัวเป็นไฟ
นี่คุณพี่ครูฟังกับผม
นี่ไงพี่
ไม่ผมไปกับพี่ครู
พี่นำมัน
กลายเป็นร่างเกย์เว้ย เก่งขึ้น
มั่นใจขนาดไหนกันเชียวว่ามันจะไม่
อีโว
รอมันวนรอมันวนรอมันวน ไปเจไป เอ้ยฉลาดว่ะ
มึงฉลาดเหรอ มึงติ๋งเหรอ
เจไปเจตามมันตามมันตามมันโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เอ้ย มึงฉลาดเหรอ ฮะ
ไม่ก็ต้องรอให้มันไปก่อนนะ
มันไม่ไป
อ้าว
ระยะการโจมตีไอ้หน้าเตี้ยนี่มันคนไกลไกลเลยไกลเลยเว้ย
กูจะไปชุบยังไงวะนั่นน่ะ
มันอยู่เนี่ยแล้วก็วาง
เออไม่มันเพิ่งเดินไปไงมันเลยเห็น ต้องแบบรอมันไปสักพักนึง
ตอนที่เรียงมามันยังวาร์ปเลย
ไม่ได้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้มันบอก
เจระวัง
ไม่มัน
โอเคโอเคไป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 กันไปกัน
ไม่ไป
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตรงข้างหลัง
ไม่ใช่ดิวอ่ะมันเพิ่งเดินตรงนี้ใช่ไหมดิวเดินมาแหละมันก็หันกลับมาก็กิน
ก็ได้ไง
พี่จะไปชั้นบนก่อนนะ
ได้พี่
นี่มันวาร์ปมา
เออมันโอ้มันเพิ่งลงเลยมันเพิ่งลงมันเพิ่งลงมามันเพิ่งลงมา
มันไม่เห็นนะมันตาบอดมันตาบอด มันไม่เห็นมันตาบอดมันไกลมันตาขี้มันตาขี้ ตามันขี้พี่มันไม่ดี
เราจะไปเลยหรือว่าเราจะกลับที่ลิฟต์แล้วก็รอมันขึ้นข้างบนก่อน
ไม่นะเจียนตอนนั้นจุดง่ายอยู่นะถ้าเกิดว่ามันมีตัวล่อถ้ามันเราเข้าสองทาง มันจะแคมป์มันแคมป์ เราแค่วิ่งหนีไงพี่ นะมาแล้วมาแล้ว เว้ง
เอ้าโหเจ เออเจรอไว้เจรอไว้พี่กำลังจุดพี่กำลังจุด รอไว้รอไว้ถ้ามันไปแล้วบอกพี่ถ้ามันไปแล้วบอกพี่ รอไว้นะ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 
ใช่ไหมดวงให้เลยดิ
ตรงมันผ่านไม่ได้
ชั้นสามครบแล้วชั้นสามครบแล้ว มันมาแล้วใช่ไหมเจ เห็นไหมเห็นไหมแล้ว
มันอยู่ตรงเนี้ย
ไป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 เจกลับกลับลิฟต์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  ชั้นสามชั้นสามครบแล้วชั้นสามครบแล้วชั้นสามครบแล้ว
เอาล่ะทีนี้ <laughs> จะไปอีกลิฟต์หนึ่งยังไง
เจเห็นข้างหน้าปะมันมีข้างหน้าด้วย
ไม่ก็เราบินวิ่งไปตรงนั้นเลย
มันไม่เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปเองรอมันไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
เออรอ
เข้ามา
ใช่รอมันอะวนไปเดี๋ยวพี่จะวนไปทางนั้นเองแล้วก็จะวิ่งกลับมา
เดี๋ยวลองมา
เกมกระจอก
ดิวปรับภาพสวยเกิน
เดี๋ยวกูวิ่งละ
ต้อง ถ้าเป็น auto อ่ะมันจะไอ้นั่นเลยดิว
เดี๋ยวจะละ
ถ้าปรับเป็น auto อ่ะมันจะปรับภาพสวย
มา ถ้ามันไปตรงนู้นน่ะเจเราก็รีบไปตรงนั้นเลยนะแล้วเราไปเติมออกซิเจนรีบไปเติมออกซิเจน
ดูหน่อย
สามคนไป เติมออกซิเจนแล้วก็ไปชั้นล่าง
อ๋อไม่
ไปเจ
กูเติมไม่ได้กูเติมไม่ได้พี่กูเติมไม่ได้กูเติมไม่ได้พี่กูเติมไม่ได้
ลง
ช่วยด้วย
หรือว่าร่างกายไม่สมส่วน
ลงแง่
เอาจริง
เอา
คนไปรับเราคนไปรับสองคนนั้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
อุ้ย
คนไปรับสองคนนั้นนะพี่เราคนไปรับ
จะรับเหรอ
นี่ รับดิตัวช่วย
เนาะไม่ได้เหลี่ยม กดลิฟต์
ไงเพื่อน
มารีบมา
เตรียมมา
ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ก็โอเค
ไม่งั้นเอ้ยมัน warp แล้วมัน warp มัน warp
ไปดิ พอคนที่ไม่
มันอยู่ขวามันอยู่ขวา
มาได้
มาเลย
ไม่เล่นเหลี่ยม
มาเลย
ชีวิตชูเปโอดามาโอซีเอ
เจ้าช่วย ได้
วินเทอร์อยู่ไหนอะ
กำลังกลับเข้ามาในเกมมันเมื่อกี้มันหลุดดิส
อ๋อ ตกใจ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ตกหน้ากูเลย
ไปมา
ไม่เอาอะไร
ยัง
ไม่ได้ออกจากลิฟต์
เอาจริงว่าชั้นล่างอ่ะยากสุด
โอ้ยนี่รู้ทิกละถ้าเราอยู่นี่ไปให้ผีมันฆ่าเว้ย มันจะปีนถึงครึ่งหนึ่งเลย
ตรงนู้นอ่ะเจคือปัญหาใหญ่เลยเว้ย
แล้ว
เข้ายังไงอะพี่
ให้ผีฆ่าเลย
มันมาใช่ไหมเจ
รอผี
มาก่อน
ไม่
เหี้ย
จุดแล้วพี่
เฮ้ยมาเจ พี่กลับก่อนนะเจอยู่นั้นไปเพราะว่ามันตามพี่
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงผมจะตายแล้วนี่
เอาสละชีวิตเอง
ไปดูไปไปดูไป ใช้มือนั่น
เฮ้ยเหี้ยกูโดน
สละชีวิต เออ แกพยายามจะหนีอย่างนั้นเลยพวกลูกหมา
มันลูกหนู
ตอนนี้ของฉันอย่างเดียวก็คือ
เอาให้สะใจเองก็ลูกหมาไง
การ พวกเจ้าไอ้ที่นั้น
ผู้เปรต
ไม่รู้เหมือนกันที่ไหน
ที่ไหนวะ
มันแค่บอกว่าที่นั่น
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่จบอีกเหรอ เอาเฮ้ย
พระเจ้าเรากี่เราเล่นมา
นี่ไง
ช่องแอร์
2-3 ชั่วโมง
เนี่ยกูเป็นหนู
อีดอีด อีด
และ simulator
jump scare แม่ง
สวยดี
เอ้ยตั้งแต่มายังไม่ jump scare เราเลยนะ
วิ่งวิ่งเชี่ยอะไรอ่ะ กูวิ่งยังไงก่อนกูวิ่งยังไงก่อนฮัลโหลกูวิ่งยังไงก่อน
หลัง
หลังอะ
เนี่ย
หลังอะ
เนี่ยมันเป็นกระจอก
หลังอะ หลังมีอะไรบ้าง
อะไรให้วิ่งยังไง
โอ้มันคานมามันคานมาใช่ปะ
ให้
ใช่ปะ
มันคานมามันคานมา Five Nights at Freddy's
วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
เฮ้ยมันการมามันการมามันการมา
Five Nights at Freddy's
ไม่จะบอกนะ <laughs> แม่งมีให้รันอีกนะกูจะหา
ตามมานะไอ้เหี้ย
อ้าวใครตายพี่ตูมอ่ะ
ไอ้
ด้าน
ใช่
ตูมหลุดตูมหลุด
หน้า
ไม่ได้หลุดตาย
อ้าว
เอาตายเหรอ
กูว่าเน็ต
อ้าว
โอ้ยโอ้โห ดัก เพื่ออะไรเพื่ออะไรให้หนีเพื่ออะไร
มาแล้ว ไม่เห็น
เพื่ออะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่กระจอก
ให้หนีเพื่ออะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้เราหนีมาจากข้างหลังใช่ไหมแล้วพอเดินต่อไปปุ๊บมันวิ่งมา
มันดักหน้า
ฮะ
ยังไม่
จากข้างหน้า
ยังไม่จบยังไม่ต่อ
ไอ้ยี่ทำไมตัวกูบัก <laughs> ตัวกูบัก
แล้วตัวกูเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย
กู
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่ได้ลุกไม่ได้
ไอ้บักแล้วเอ้าลุกไม่ขึ้นเอ้าเป็นไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยลุกได้แล้วลุกได้
ไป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 กันดีกว่า
กูเนี่ยลุกไม่ขึ้นแล้วนะ
กูว่าต้อง เอ้ย
อ๋อ
นี่อย่าบอกว่าเรากำลังจะเอาไททันบรรพบุรุษอะดูดิสองตัวเลยเนี่ย
หยุด
พี่ด้านมีแมงกะพรุนอยู่เราอยู่ใต้น้ำพี่เราจมน้ำตายแล้วพี่
อ๋อ
เออเราจมน้ำตาย
เราโดน
วิ่งวิ่ง
ระบาย ท่อระบายอากาศที่นั่นระบายน้ำพี่เราจมน้ำตาย
หรือว่าเราเป็นอควาแมนวะ
เราจม
อ๋อ
เออเนี่ย
กูเคยอ่านอยู่
เอา
ไอผีตัวเนี้ยไอผีตัวเนี้ยมันคือผีที่มันเหมือนกับ มันเคยโผล่ในวันพีซด้วยผีเหี้ยเนี่ย
อ๋อกูรู้แล้วไอ้มันไอ้นุชยักษ์วะ
ไอโตเหรอ
แต่ทำแบบสวยมากเลยนะ
ใช่ทำแบบยังสวยอะ
ชอบ เออ
ไอ้กูว่านึกว่าภาคเนี้ยมันเขาสื่อเป็นญี่ปุ่น
ถ้าใคร
เฮ้ย
ได้โอเคเลยนะ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วเหรอกูว่ายังนะพักต่อเปล่า
ได้เดทได้เข็มกัดอะ
ในแบนเดตแต่
จบแล้ว
โอ้
จบ chapter แรกแล้ว
จบสักที
มันได้แก่
โอ้
โวยลุก
โอ้ยโอ้โห
เชยหลังหายไปแล้ว
ฉันว่ามันน่าจะมีประมาณแบบ5 chapter เหมือนเดิมเว้ย แล้วทีเนี้ย chapter สุดท้ายก็จะตีอันนี้แหละ
chapter ทุกอย่างก็คือวิ่ง
เออ
พ่อมึง
อุ้ย
กูต้องไปเล่นอีกทีกับเพื่อนนะเพื่อน ต้องไปเล่นอีกทีกับเพื่อนผม
แข่งนี่ว่าคงไป
เฮ้ยถือว่าทำดีนะถือว่าทำดีนะ
แค่นี้กูจะตายหาได้สัส มันดีมันดีมันยาวมันยาวด้วยมันยาวมาก
โอ้
ใส่ไฟอ่ะ
กูต้องไปอาบน้ำอะไรไอ้เหี้ย
ปริศนามันเยอะมากเลยมันเยอะเกินไปเยอะเยอะมากอะเยอะเยอะจนกูไม่อยากจะตั้งคำถามเลยซ้ำเหี้ยแล้ววะกูแค่มาวิ่งหนีผีแต่ไม่ใช่วิ่งหนีอย่างเงี้ยไม่ใช่วิ่งหนีกัน3 ชั่วโมง
เนี่ย
จริง
เหี้ยเหมือนเล่นหนังบูตลีเลยสัตว์ กู ไม่ กู Mission Impossible
ทุกคนในนี้มันเป็นทอมครูซไอ้เหี้ย
กูเป็นทอมครูซไอ้
Quality ทีม อะไรอ่ะ
นี่มัน Maze Runner พี่
อะไรอะไรอะ speedrun เหรอ
เฮ้ยลืม
อ๋อนี่เขียนบทดีเป็นคนเขียนบทด้วย
อ้าว
ปิดเลยปิดเลย
เราที่เรื่องเนื้อเรื่องไม่ดีมีคนเขียนบทเลย
เฮ้ย Special thanks to Cool เฮ้ย
โอ้โหดีมมาช่วยกันจัดก่อน
Thanks for playing อุ้ยทำดีผมตบมือให้เลยผมยกนิ้วโป้งแบบทำดีมาก ทำดีมาก ยอมใจยอมใจ